ซึ่งจังหวัดสงขลาก็ได้มีการหารือแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ที่ประชาชนได้มีการร้องเรียนเรื่องน้ำท่วมขังพื้นที่ทำกินเทห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าคามตำบลท่าคามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายมหามะพีสกรีวาเมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้มีการหารือแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของชาวบ้านดอนขี้เหล็กที่ได้รับความเดือดร้อนเรื่องน้ำท่วมขังพื้นที่ทำกินจากการขุดคลองระบายน้ำของโครงการจัดสรรที่ดินและบ้านจัดสรรโดยมีศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็ตัวแทนชาวบ้านดอนขี้เหล็กเข้าร่วมค่ะทางนี้นะคะสืบเนื่องจากการขุดคลองระบายน้ำโครงการจัดสรรที่ดินและก็บ้านจัดสรรของเอกชนรายหนึ่งได้ทำการขุดคลองระบายน้ำเป็นแนวยาวแล้วก็มีผนังกันคลองระดับสูงดำเนินการโดยไม่ได้แจ้งหรือบอกกล่าวให้กับชาวบ้านรู้จึงส่งผลกระทบกับที่ทำกินของชาวบ้านจำนวนเซสิบเซรายค่ะ
ค่ะ เบื้องต้นค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะก็ได้เข้าไปกำกับดูแลให้กับเอกชนรายดังกล่าวนะคะเพื่อปรับพื้นที่เพื่อจะได้ลดผลกระทบไปแล้วบางส่วนแต่ว่าในแนวทางการแก้ไขปัญหาที่สืบเนื่องอื่นๆเนี่ยนะก็จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ใดเกี่ยวข้องอีกคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งต้องมีการเจรจาพูดคุยกันอีกคนในวันที่ยี่สิบสองกันยายนนี้ค่ะที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะนี่เดี๋ยวเราต้องรอติดตามนะว่าวันที่ยี่สิบสองกันยายนนี้ค่ะเขาจะมีการหารือแก้ไขปัญหาของการนำท่วมขังพื้นที่บ้านชาวบ้านพันผือนะคะต้องติดตามกันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ